สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอ
อำเภอเมืองนาพันสาม
เมือง
ตำบลนาพันสาม
ตำบลนาพันสาม
ครับ
จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
ซื้อมากี่แสนเนี่ยลุง พี่ดีกว่าพี่เนาะ
เบ็ดเสร็จประมาณ600,000อะ
600,000
ทั้งหมดเลย ทั้งพื้นทั้งผนังหลังคา
โอ้2 ชั้นเลย
ครับ
โอเคทำเองเลยใช่ไหมฮะ
ทำเองครับทำเอง
เนี่ยท่านผู้ชม พึงระวังพึงระลึกถึงนวัตกรรมใหม่ปิงปอง จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยกำลังจะไล่ถ่ายให้ท่านผู้ชมลงไปชมทุกจังหวัด
ก็มี พี่ชายแฟนผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วย ก็เนี่ยจากสีคิ้วมาถึงเนี่ยเกือบ1,000 กิโล เห็นไหม ตามมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเขาเอานวัตกรรมใหม่ปิงปองมาปลูกบ้านสร้างบ้านแปลงเมืองกันยังไง ดูเอา อันนี้ใส่ทั้งผนังหลังคาเลยเนาะ
พื้นด้วย
พื้นอีก
พื้นอีก
พื้นชั้นที่หนึ่ง
ทั้งหมดเลยครับ
พื้นชั้นที่สอง
ต่อแล้วก็หลังคาผนัง
ทำเองเลยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โหเป็นช่างมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
โครงเหล็กผมเรียนจบช่างกลนะเป็นช่าง
โอ้เฮียจบช่างกลโอ้โหเนี่ยจบช่างกลมาทำก่อสร้างทำสถาปัตย์
โครงสร้างเรามาประกอบ
เหรอโอ้เฮียจบช่างกลแต่ที่ไหนจากที่ไหนเนี่ยชื่อได้ไหม
พระนครเหนือ
โอ้พระนครเหนือด้วยตรงไอ้จังหวัดนนท์น่ะเนาะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดพระรามหกเห็นไหมฮะนี่คือนวัตกรรมใหม่
พระรามหกพระรามเจ็ด
ซึ่งจะมีบทบาทเข้าไปเป็นวัสดุ อุปกรณ์ในการสร้างบ้านแปลงเมืองที่อยู่อาศัยแล้วถามว่าเขาทำไมถึงอยู่ถึงเพชรบุรีทำไมถึงสั่งจากสีคิ้วมา คุ้มค่าขนส่งเหรอ
ก็เฮียมาส่ง
เข้าใจแต่ต้องมาเสียค่าขนส่งเนี่ยแต่คิดแล้วมันคุ้มกว่าที่เราจะไป สร้างบ้านแบบเดิมๆเนาะ
มันไม่ร้อนแล้วน้ำหนักมันไม่เยอะ มันไม่ร้อนแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะ
ไม่ต้องไปเปลืองโครงสร้าง
ครับประหยัดโครงสร้างไปได้มากมาย
ประหยัดเงินเย็น
ต้อง
เนี่ยเขาเป็นวิศวะช่างกลด้วย
ครับ
นะ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูในเนาะ
ได้ครับได้ครับเธอ
เนี่ยพี่ต้องเรียกรุ่นพี่แล้วเนี่ยผมถาปัดพี่ช่างกล
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นครับไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ยังไม่ต้องมาตีกันนะ
ครับ
ต้องมาพวกตีกันพวกเรา อันนี้พื้นปิงปอง
ครับปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
ข้างในยังไม่ได้ปู
โอ้โหนี่ทำเองเลย
ก็จะปูอยู่ยังไม่ปู
โอ้โห นี่เอาพื้นเอาหลังคาเอามาใส่เลยเหรอเนี่ย
ที่เหลือทำเป็นมานั่ง
เอาเศษที่เหลือทำมานั่งนี่แจ๋วเลย
ได้แข็งแรง
โอ้โห
กลัว
นั่งได้แข็งแรงเลย
ครับไม่ต้องกลัว
เนี่ย <laughs> นั่งได้แข็งแรงเนี่ยอะไรนะ เฮียชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว ที่เสม
เฮียเสม ช่างเสมไอเสม
ครับ ได้ครับ
<laughs> ไอผมนี่ก็ไอชิด คุณชิด
ครับ
คุณนฤชิต ไอชิดก็ได้
ไอ้นี่ก็ตามยูทูบเห็นทำเยอะก็เลยมาลองสร้างดูไปหลังแรกเดี๋ยวไปสร้างสุพรรณต่อ
อ๋อจะทำสุพรรณอีกใช่ไหมเนี่ยดีมากเลย อ๋อ <laughs>
เลยเขามาทำ
โอ้ อันนี้เฮียไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ย
ปูกระเบื้อง
เดี๋ยวจะปูกระเบื้องทับแจ๋วเลยเนี่ยไหมเนี่ยเด็กช่างเขาทำกันเนี่ย
ประตูที่ประดิษฐ์กว่าจะได้โอ้โห
โอ้โหนี่เอาเศษมาทำประตูอีก สุดยอดเลยบ้านนวัตกรรมใหม่
ดูตามฮวงจุ้ยของ107เราก็ขยายแผ่นไม่พอก็ต้องขยายเพิ่มไง
แต่เฮียนี่ทำบ้านชั้นลอยมีชั้นลอยอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหนี่2 ชั้นเลย พาเข้าไปดูหน่อยเจ้าของบ้าน
ได้
เดี๋ยว โอ้โหขึ้นข้างบนได้ด้วย เอาโอ้โหสุดยอดเลย อุ้ยเฮียเข้าใจออกแบบอ่ะน่าอยู่อ่ะอย่างนี้มันก็ประหยัดเลย
ครับก็ได้ก็ได้ประโยชน์
ถูก
ให้จะปล่อยก็ยกราคาขึ้นไปหน่อยแล้วมันก็ได้ ห้องนอนอีกห้อง
เนี่ยท่านผู้ชม ผมต้องตามมาถ่ายเนี่ยคุณค่าของภาพคลิปที่ถ่ายทอดออกไปให้สู่ผู้ที่จะอยากมีบ้านเนี่ย ให้เห็น
โครงสร้างไม่ต้องเยอะ
โครงสร้างไปตั้งเยอะเหล็กเลิก แล้วก็ของแท้อย่าลืมเนี่ยมันต้องห่างกัน3 4 5 เมตรถ้า10 เซนเนี่ยได้ถึง6 เมตร ถ้า6 เซนเนี่ยได้4 เมตร ถึงจะใช่ปิงปอง แต่ถ้าอย่างอื่นน่ะวางคานห่างได้4 เมตรไหมไม่ได้อย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่ปิงปอง
จะได้
นะแล้วก็ผนังกันตกนี่
พอดีตอนแรกไปทำพื้นไปถึงนู่นไง มันเยอะ
โอ้เนี่ย
มันเยอะไปแล้วแต่คือเอาพื้นไปนู่นมันเยอะไปผมเลยพับขึ้นมา
อ๋อ อ๋อเนี่ย
เอามาทำเป็นผนังกระจกไปเลย
ทำผนังไปอีกเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำห้องน้ำไปบอกไม่ให้ทำ
แม่แฟนบอกไม่ทำก็เลย เคลียร์เลย
ต้องปิด
ต้องปิดโอ้โหนี่เด็กช่างทำเองเลยไม่ต้องจ้างเขาเนี่ยไหมเนี่ย
ปู กระเบื้องกัน ได้ ไปปูไม้ขึ้นมานอนได้
เขาท่าโอ้โหกี่แสนนะหมดตังไป
ประมาณ600,000แล้วเบ็ดเสร็จอ่ะ
โอ้โหได้ทั้ง2 ชั้นเลย เอาไปเนี่ย
เดี๋ยวห้องน้ำยกโถไปยกกลับมาใหม่ไหม
เนาะ
จะได้ดูส่วนประกอบไป
เอาดูห้องน้ำหน่อย
ห้องนอนดูได้
มีห้องนอนอีก1 ห้องข้างล่าง เนี่ยผมก็ตามมาถ่ายเนี่ยเป็นฝ้าในตัวเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมมาดูนี่ เนี่ยมันต้องไปตีฟงตีฝ้าให้ฝุ่นมันมาตกค้างอยู่บนหัวเราทำไม ถูกไหมตีฝ้าไม่ว่าแล้วตีนั่นตีนี่อีกตีนี่อีกตีนั่นอีกตีไม่รู้จักหยุดจักหย่อนบ้านหลังนึงตีอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จักเสร็จจักเลิก ถูกไหม
วันนี้จะย้ายห้องน้ำมานี่ไง
สร้างบ้านหลังตีเป็นว่าเดือนยังไม่เลิกตี
เดี๋ยวเอาโถไปวางก่อนค่อยถ่าย
ตีอยู่นั่นแหละ เนี่ยดูเขาเนี่ยเขาไม่ต้องตี <laughs> ไม่ต้องตีนั่นตีนี่ เสร็จแล้วเลิกกันเนี่ย โอ้เหล็กอย่างดีเลย
เยอะเยอะ
ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไร
ไม่ใช่ว่ามันได้สร้างเราดูส่วนประกอบไง
ไม่เป็นไรเรารู้ๆกันอยู่เนี่ยห้องน้ำเขา ดู โอ้เห็นไหมเด็กช่างสักอย่าง
ดูประตู ดูประตู
โอ้พระนครเหนือด้วย <laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
61
61โอ้โหรุ่นน้องผม62
รุ่นเดียวกัน
ผม62
รุ่นเดียวกัน
เหรอ อ๋อจบแล้วก็มาอยู่บ้านเรานี่เลย
ก็จบก็ทำงาน
เหรอ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เกษียณก็มาออกไปอยู่ทำสวนอยู่สุพรรณ
อ๋อ
เดี๋ยวตั้งสุพรรณนี่แปลนี้แหละ
เหรอ
ไป
เดี๋ยวจะไปทำสุพรรณอีกใช่ไหมเนี่ยอีกหลังนึง โอเค
ประตู10 เซนเลยเนาะ
อันนี้ เข้าใจลึกซึ้งในรถ
ครับตอนนี้
ของผลประโยชน์ที่เฮียได้แล้วนะ
ครับตอนนี้ทำเองมันเป็นหลังแรกมันก็ยังไม่รู้สูตรอะไรพอรู้เทคนิคแล้วมันจะง่ายแล้วต่อไป
นะ กลางวี่กลางวันแดดออกเปรี้ยงๆนี่
ไม่ร้อน
นอนสบาย
ครับ
ถูกต้อง อีกที
ชอบ ใจตรงไม่ร้อนนี่แหละก็เลยต้องทำอ่ะซื้อมาทำลงทุน
ใช่ไหม
ตอนแรกกล่าวว่าไม่เท่าไหร่ที่มันโอ้โหขึ้นไปแล้ว900ได้เฮียให้ไปสัก500ก็จะดีกว่านี้
<laughs>
เบาครับเบา
อ๋อชอบใจตรงที่มันไม่ร้อนเนี่ยนะมันอยู่ได้จริงอะนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นบ้านทั่วไปที่เขามุงกันอยู่อีหลังที่เขาอยู่กันนะที่เมื่อกี้เนี่ย
ร้อนร้อน
ฮะ เนี่ยอีหลังเนี่ย เป็นไงบ้าง
ร้อนกว่า
แน่ใจนะ
ครับก็กระเบื้องก็อยู่ข้างล่างข้างบนมันขึ้นไม่ได้เลย
ใช่อยู่แต่ข้างล่างข้างบน
อันนี้โอเคไม่ร้อน
อันนี้อยู่ข้างบนได้
ได้ ไม่ร้อนไม่ร้อน
เนี่ยประตูเนี่ยอย่าไปทำเอาเนี่ยไม่ต้องไปซื้อประตูมันหนัก โอ้เนี่ยกว้างต้องเมตรนึงใช่ไหมเนี่ย
707ครับเมตร 107
เมตร 7เนี่ยเบาหวิวเลย เนี่ยใส่เฟรมเข้า
ครับ
ไม่อยากให้บานใหญ่ก็เป็นบานเป็นหนา6 เซนก็ได้แล้วก็เอาเฟรมอมเข้า กลายเป็นบานประตู โอ้โหเบาไม่ต้องเรื่องเยอะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะเด็กช่างกล ต้องปลูกบ้านเองได้เป็นหลังเว้ยเฮ้ย
ก็ถามเจ๊บอกว่าทำประตูได้ผมก็เอาถามว่าทำ
เด็กช่างกลสร้างบ้านตัวเองเป็นหลังเลยดูที่นั่นน่ะ โอ้เฮียใช้ระบบขันน็อตเลยใช่ไหม
ครับ
แม่สมก็เป็นช่างกลเว้ย กูมีออกแล้วกูขันน็อตเลย
ไอ้ถอดประกอบได้
โอ้ถอดประกอบได้ด้วย
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเอาไอเดียของช่างกล พระนครไป ไม่ต้องออก
ถอดประกอบได้เวลาผม
ถอดประกอบได้ทั้งหลังเลย
ครับเวลารื้อก็ถอด อันนี้ผมใช้น็อตระบบประกอบหมด
แต่ปิงปองมันดีตรงที่ว่า ถอดประกอบแล้วมันไม่เสียของ
ครับ
ใช่ไหม มันไม่เสียของ แล้วข้อสำคัญเนี่ยไอเห็นเป็นริ้วๆเนี่ยเฮีย ด้วยสมการมันนะ
คือ
มันเหมือนร่องระบายอากาศไปในตัว
ครับ
เวลามันร้อนมันเย็นมันก็ไม่แตกไม่ร้าว
ครับ
ไอ้ไปอัดโฟมแน่นเปี้ยหลังคาทั้งผนังนะเวลาแดดออกมามันไม่มีที่ปานก็แตก
ครับ
เหมือนกับเฮียเรียนช่างกลน่ะ
<laughs>
เสื้อทำไมไอ้เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ทำไมถึงไม่ทำเป็นเรียบๆเหมือนหม้อหุงข้าวไปซะทำไมต้องทำเป็นซี่ๆถูกไหม
ระบายความร้อน
ถูกต้องของปิงปองเหมือนกันลูกค้าก็ถามมาทำไมถึงไม่อัดโฟมแน่นเลย เหมือนของคนอื่นเขา
ต้องมีช่องว่างให้มันขยายตัวบ้าง
ถูกเนี่ยฟังช่างกลโทษ
<laughs>
<laughs> ถูกไหม
ครับ
ขนาดรางรถไฟเนี่ยเหล็กรุ่นเท่าแขนน่ะ
ครับไม่มีจะมีช่องว่างรอยต่อ
ใช่ไหม
ครับ เพราะเวลามันยืดมันจะได้ไม่
มันยืดหยุ่น
ครับไม่
เวลามันร้อนเย็น หลักการเดียวกันของปิงปองเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงบางคนอยากจะได้เรียบๆเอาไปทำไมเรียบ
ก็ถนนรอยต่อยังต้องใส่โฟมเลย
ถูก
มันไม่เอาปูนเทต่อกันต้องเอาโฟมมากั้น
ฟังเด็กช่างกล
เพราะเวลากันมันขยายตัวมันก็ยังได้นิดหน่อยเวลามันสั่นสะเทือน
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ก็ไม่ได้เชื่อมมันก็เลย นิดหน่อยให้
ดีแล้วให้มันขยับตัวได้
ขยับตัวได้นิดหน่อย
ให้ มันวิ่งสวิงได้เองนิดหน่อยเหมือนกันเนี่ยคิดเหมือนผมเนี่ยทฤษฎีมันเนี่ย ผมก็ต้องออกแบบให้มันมีสวิงได้ไม่สวิงได้ปุ๊บมันแรงดันไม่ได้โป๊ะโป๊ะโป๊ะหลุดหมดอ่ะ
นี่ก็ดีแข็งผมชอบ
แต่แข็งด้วยใช่ไหมเนี่ย
แข็งด้วย
โอ้โหดูที่นั่นอ่ะ
ไม่ร้อน
เนี่ยจากเนี้ยมาได้3 เมตรเนี่ย2 เมตร3 เมตรเนี่ย
ไม่ถึง
มันรับแรงดันเนี่ย400 กิโลเลยนะเฮียเนี่ยมันรับแรงดีดแรง speed มาเนี่ย
นี่แรงบันดาลใจเจ๊บอกทำประตูได้อะทำก็ทำเลยผมว่า
ไม่เฮียอีตรงนี้ออกอลูมิเนียมครอบเลยเด้อเอาฉากแอลลูมิเนียมอ่ะ
ครับครับ
ปิดเลยเนี่ย เอา ไป เอาข้างข้างลูกคุณลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมลูกคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมเอาจะได้เปิดเป็นไอเดียแบ่งปันกัน เดี๋ยวว่าจะล่องลงไปถึงกัวลาลัมเปอร์จะไปถ่ายจากในกัวลาลัมเปอร์มาให้ดูไม่รู้จะถ่ายได้เปล่า บางทีก็จะไปโน่นแหละพนมเปญ
อ๋อ
ไปรอบๆบ้านผ่านเราเวียงจันทร์ก็จะไปตามถ่ายมาให้ดูช่วงนี้ว่างๆแล้วสร้างโรงงานแห่งที่3เสร็จหมดแล้วนะ
อ๋อ
ว่างๆก็จะอาศัยไปเที่ยวด้วยหรอกเฮีย
ได้ได้
อาศัยเนี่ยมาอาศัยไปเที่ยวใต้ด้วย ก็เลยว่า
ไอ้นี่ผมก็ไม่ได้ตอกเสาเข็มอะไรก็แค่
แวะหาเฮีย อ๋อนี่ไม่ตอกเข็มด้วยเหรอ
ไม่ใช่แค่เทพื้น
อ๋อทำ foundation แผงใหญ่เลย
เทพื้นมาตั้งเสา
แล้วทำตอม่อขึ้นมา
แล้วก็ ทำแผ่นเพจ
ทำแผ่นเพจ
แล้วก็ใส่ยึดน็อต
อ๋อ
ผมทำขึ้นมาประกอบ
เข้าท่า คุยกับเด็กช่าง
เทปูนครอบเอาไว้เลย
เอางั้นก็ อ๋อผมนึกว่าเห็นดอกจันนี่มันเป็นน็อตเนาะเฮียร้อยน็อตไว้นี่เองอ่ะ
บ้านเนี่ยเพราะว่า
เออเฮียเขาร้อยน็อต
เพิ่มความแข็งนะเพราะจะได้ใช้ ช่วย
เออ เนี่ยก็ใช้ระบบร้อยน็อตไว้เว้ยใช้บ่าโรบา
เหล็กฉากรับ
รับ
เอาวางแล้วเจาะรูยึดน็อต
เจาะรูน็อตหรือน็อต
ฉากที่มันจะรับขาด
เออศึกเหนือเหนือใต้มาเรารื้อบ้านกลับได้
ดูได้
<laughs> เออเข้าท่าเว้ย
ตอนแรกผมจะเชื่อมแบบนี้เอาถอดประกอบดีกว่า
ถอดประกอบดีกว่าเนาะเออดีว่ะ
ที่มาก็มาเป็นชิ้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 น
เออ
ใส่รถมาแล้วก็มา
เออ
มันก็ดาวจะเป็นแผง
ถอดประกาศยังออกนะของไอ้นี่เหนือก่อนออกดาวนะเนี่ย
ล็อกดาวจะมาเป็นแผง
มาเป็นแผงนะคะ อันนี้เขาเป็นชิ้นเลยนะ
อันนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็น
เนี่ย ประกอบ
ครับมันถึงก็ตั้งตั้งตั้งแล้วก็ประกอบยึดน็อต
เอ อ เออ
เซ็ตฉากก็จบ
เออ เอาอ้าวโอเค
ครับครับ
สวัสดีท่านผู้ชมพามาดูเท่านี้ เดี๋ยวจะไปภาคใต้สุด ถ้ามีเวลาเหลือจะลงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย สวัสดีครับ